แล้วก็
แล้วก็อีกข่าวหนึ่ง
ใช่จริงๆก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องรอความชัดเจนก่อนจากสรรพากรนะครับ
ฮะ
แต่ว่าทางหนังสือพิมพ์อย่างกรุงเทพธุรกิจนะครับ ก็ตีข่าวว่าคืออันนี้จริงๆก็เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะครับพี่ฟุกก็คือปกติเนี่ยเวลาเราลงทุนหุ้นต่างประเทศนะฮะ
ฮะ ฮะ
แล้วถ้าเอาเงินเข้ามาในปีภาษีหนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับผมไม่ต้องนำมารวมเลยนะฮะแต่อันเนี้ยก็คือเขาจะเปลี่ยนครับก็คือช่องช่องโหว่ตรงเนี้ยของทางกฎหมายเนี่ยจะวางแผนภาษีตรงนี้ไม่ได้แล้ว
อืม ฮะ
นะครับก็มาดูกันปกตินะครับผมมันจะมีเรื่องคือภาษีเนี่ยมันมีสองแบบพี่ฟุกมีหลัก
ฮะ
ถิ่นที่อยู่นะครับกับหลักแหล่งรายได้นะครับที่เราจะพูดถึงวันนี้คือถิ่นที่อยู่หลักแหล่งรายได้คือถ้าเราอยู่ในไทยเราทำงานในไทยเนี่ยเราต้องเสียภาษีในไทยอยู่แล้ว
อือฮึ อืม ได้รายได้ในไทยอ่าฮะ
ครับแต่หลักถิ่นที่อยู่เนี่ยก็คือถ้าเราอยู่ในไทยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยครับ
ฮะ
แล้วมีรายได้ต่างประเทศนะครับ ถ้านำเงินได้นั้นนะฮะเข้ามาในปีภาษีเดียวกันเนี่ยก็คือต้องต้องนำมารวมเป็นเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะครับ
เสียภาษี อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดเราข้ามปีเนี่ยด้านบนเนี่ย ข้ามปีเนี่ยมันจะไม่ต้องนะครับด้านบนด้านซ้ายภาพด้านซ้ายเนี่ยไปยกตัวอย่างแกนไทม์ไลน์นะครับ
ฮะ
สมมติปีหกหกนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเราซื้อหุ้นสักเดือนกุมภาพันธ์แล้วกันนะครับเสร็จแล้วเราไปขายที่วันที่สามสิบธันวาคม
อ่าฮะ ฮะ
ขายไม่เป็นไรนะครับสำคัญคืออย่าเพิ่งโอนเงินกลับเข้ามานะฮะ
อ่า
อ่าทีนี้พอผ่านไปปุ๊บแกนด้านล่างฮะแกนเวลาด้านล่างเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเนี่ย สมมติปีที่แล้วเรากำไรด้วยนะฮะถ้าถ้าไม่กำไรไม่เป็นไรนะฮะ
อืมอืม อ่าฮะ
อ่ะถ้ากำไรปุ๊บปีหน้าเนี่ยวันที่หนึ่งมกราคมครับเอาเงินเข้ามาในประเทศไทยนะครับก็คือถอนเงินให้มันแปลงเป็นสกุลเงินไทยเนี่ย
อืม ฮะ
อันนี้ไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับ
อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเนี่ยก็คือเขาบอกว่า ปีไหนก็ตามเนี่ยต้องเสียละนะครับแต่ว่าเขาจะมีพื้นที่ให้วางแผนนิดนึงก็คือว่านำเงินได้เข้ามาปีภาษีใดเนี่ยก็
อืม
ให้ให้คิดแค่ส่วนนั้นนะครับสมมติสมมติใบกำไรสิบล้านแล้วกันพี่ฟุกใบก็อาจจะแบ่งแบบทยอยเข้าปีละล้านอะไรเงี้ยถ้าถ้าจะบริหาร
อืม เออ ถ้าจะไปในภาษีนะ
ใช่แต่เอาจริงๆก็อันเดิมมันดีกว่าเยอะเลยนะครับผมในการ
อ่าฮะ
manage ภาษีเพราะว่ามันมันยกเว้นไปเลยนะครับ
แล้วอย่างนี้พี่เข้าใจถูกไหมถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ปุ๊บคนที่ได้ประโยชน์ก็คือแทนที่ไปซื้อหุ้นข้างนอกก็เสียภาษีซื้อหุ้นในไทยอาจจะไม่เสียภาษีเพราะฉะนั้นซื้อกองทุน
กองทุนรวม
ซื้อดีอาร์
ดี อาร์ ใช่ครับผม
ก็ก็ก็จะได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันก็จะมีทุกวันนี้มันจะมีคนเอ่ออาจจะมีท่านที่แบบมีรายได้เยอะนิดนึงแล้วก็สามารถเข้าถึงเอ่อผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างประเทศอะไรเงี้ยก็อาจจะไปลงทุนซื้อหุ้นต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอข่าวนี้ถ้าเกิดมันจริงนะฮะก็อาจจะต้องเปลี่ยนใจแล้วไปซื้อต่างประเทศเสียภาษีมาซื้อในไทยซื้อ
ถูกต้องใช่ ใช่ครับ
ดี อาร์ อะไรเงี้ยมันไม่เสียภาษีเพราะว่าใน tax ในไทยเนี่ย capital gains tax มันไม่เสียภาษีนะฮะหรือซื้อกองทุนอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่เสียภาษีนะฮะ
ครับส่วนตรงนี้จริงๆก็มี trading idea นิดนึงนะครับหรือว่าให้ติดตามเฉยๆแล้วกันนะฮะถ้ามีการขยับราคาผิดปกติก็คืออย่างตัว
ฮะ ฮะ
เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยจะเป็นเป็นกองบลจ.ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เดี๋ยวก็ต้องดูวันนี้ว่าตลาดจะมีการ
กองทุน อืม
trading ยังไงแต่ย้ำนิดนึงนะครับว่าต้องรอความชัดเจนจากสรรพากรก่อนนะครับ
อืม หรือหรือจะเป็นโบรกเกอร์ที่มี ดี อาร์ เยอะๆ ก็จะได้ประโยชน์
มีบลจอ่ามีขายพวกเซแต่จริงๆถ้าเป็นพวกบลอย่างเงี้ยฮะก็อย่างอย่างเราเองก็ตามเราก็มีผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นหุ้นต่างประเทศใช่ไหมฮะ
อือฮะ อืม
ซึ่งโอเคถ้ามันจริงเนี่ยนักลงทุนอาจจะลงทุนหุ้นต่างประเทศน้อยลงแต่ก็มาสนใจกองทุนมากขึ้นนะครับซึ่งนี้ก็ขายของนิดนึงแล้วกันนะครับพี่ฟุกก็ทางเราก็มีผลิตภัณฑ์ครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็รวมถึงกองทุนรวมด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจลงทุนในพวกหุ้นต่างประเทศอะไรแบบนี้นะครับแล้วไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องการวางแผนภาษีนะครับกองทุนรวมเป็นหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจเลยนะครับแล้วก็ลงตอนนี้เปิดบัญชีง่ายมากครับผมไม่ว่าจะหุ้นหรือกองทุนเนี่ยผ่านตัว
อ่าอ่า อ่าฮะ
e-open ได้เลยนะครับกรอกข้อมูลออนไลน์นะครับส่งเอกสารออนไลน์แล้วก็อนุมัติผลออนไลน์เลยนะครับ
ครับ โอเคครับ
ครับแล้วก็อันนี้มามาดูภาพของกองทุนรวม ต่าง บุคคลธรรมดาเนี่ยเวลาลงทุนต่างประเทศ เวลาลงทุนกองทุนพูดพูดผิดนะฮะ
อ่าฮะ กองทุนในต่างกองทุนต่างประเทศ
ก็ อ่ากองทุนต่างประเทศเนี่ยก็คือถ้าได้ปันผลเนี่ยอันนี้มัน
ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมส่วนจะเลือกนำมารวมหรือไม่รวมเนี่ยอันนี้แล้วแต่นะครับมันเป็น
ฮะ
final tax ส่วนส่วนต่างเนี่ยตารางด้านล่างนะฮะช่องทางด้านขวาเนี่ย
ฮะ
มันจะ มันจะเขียนแล้วว่าได้รับยกเว้นภาษี capital gain นะฮะนี้ก็จะเป็นจุดที่มันดีกว่าการไปลงทุนต่างประเทศถ้ากฎหมายตัวนั้นมันเข้ามาหรือต่อให้ไม่มีกฎหมายพี่ฟุกครับมันก็ปวดหัวมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่า
อ่าฮะ อืม อืม
ต้องมานั่งคิดว่า ต้องคอยวางแผนนะฮะว่าจะเอาเงินเข้ามาปีถัดมาจะได้ไม่โดนเสียภาษีแต่ว่าถ้าเป็นกองทุนรวมเนี่ย
เออ
เวลาไหนก็ไม่เสียนะครับไม่ต้องมาวางแผนเรื่องเวลาเลยนะครับก็จะสะดวกกว่า ครับส่วนนี้ก็จะเป็นภาพมาให้ดูนะครับว่า ถ้าสมมุติมีลงทุนไปสิบล้านเนี่ยครับผม
ฮะ
มันจะโดนชาร์จเยอะขนาดไหนนะครับโดยอันนี้จริงๆจะมีผลกับคนที่มีรายได้ค่อนข้างเยอะ
อะไรเยอะๆอืม
ใช่ก็เนี่ยครับภาพช่องทางด้านขวาสุดเนี่ยคืออัตราภาษีที่แท้จริงนะครับอันนี้ต้องแยกกันนิดนึงครับระหว่างภาษีในขั้นบันไดกับอัตราภาษีที่แท้จริงนะครับเพราะว่าเขาจะค่อยๆชาร์จเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าถ้าลงทุนที่สิบถ้าได้กำไรสิบล้านแล้วเอาเงินเข้ามานะฮะคำนวณแบบคร่าวๆเนี่ย
อืม ฮะ
effective rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
อืมก็คือแบบสิบล้านจะเหลือเจ็ดล้านเลยฮะอ่าฮะ
เจ็ดล้านเลยโอ้โหแบบหักเยอะมากนะครับผม
ใช่ถ้าเกิดไปลงทุนในกองทุนสิบล้านอาจจะเหลืออาจจะมีค่า manage อ่า management fee นิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็คงไม่ได้เยอะถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ ไม่ไม่เยอะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เต็มที่ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
ใช่